น้ำพริกนี่
บนร้อยเลยครับ
อืมบนร้อยเนี่ย
บนร้อยก็ลุ่มร้อยบนร้อยเออ
บนร้อยอืม ถ้าซองแงมจะสองร้อยห้าสิบ หินเท
เป็นอย่าง
แต่นี่มัน
บอกแต่อันนี้กระเป๋า
ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ
นี่ซองหนึ่งจ้ะ
บนร้อย ซองเนี่ยตกกินแม่เจ้าคือซองนี่
อืมแต่น้ำร้อย
ใส่น้ำร้อยห้าสิบ ใส่น้ำบนร้อย
อืม
มาอีก กินซองนี่ก่อนนะเจ้ามาตื่นเจ้ามานะก่อนเข้าชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็แม่ก่อนเข้าเตียงก็กินสีนี้
ลุ่มสองร้อยนี่ใช่ไหม
อืม แล้วก็ แม่
แล้วก็
แม่วันน่ะก่อนจะกินข้าวและแม่เจ้าอ่ะแม่เจ้าอันนี้นะ ก่อนกินข้าวแม่วันอันนี้นะ ก่อนนอนกินอันนี้
ได้ความนอนนี่เหลืองเมื่อตอน
อืมอันนี้แม่เจ้า
ลงในแก้ว
อ่ะหนังสืออ่าน อืม